ปีนี้ท่านมีนัด ไปที่วัดกันวันไหน ญาติมิตรรวมจิตใจ บอกคุณไปทั่วถึงกัน
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ บุญใหญ่มหาศาลขอเชิญเที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดหล่ายโพธิ์ตำบลปลักแรดอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกเริ่มงาน ยี่สิบแปด ธันวาคม หกสาม ถึง สาม มกราคม หกสี่ วันที่ สาม มกราคม หกสี่ พิธีตัดหวายลูกนิมิตโดยมีเจ้าคณะอำเภอวิบูลย์สิทธิธรรมเจ้าคณะอำเภอบางระกำเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พระครูสถาพรประสิทธิ์รองเจ้าคณะอำเภอบางระกำรองประธานฝ่ายสงฆ์พระครูฉันทธรรมานุสิทธิ์รองเจ้าคณะอำเภอบางระกำเป็นรองประธานฝ่ายสงฆ์ทุกคืนชมมหรสพ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกสาม พบกับเกษมคมสันปะทะลิเกคณะรวมดาวตะพานหิน
แม่คิ้วโกงคันซ้อน คนตาก็งอ
ยี่สิบเก้า มกราคม หกสาม พบกับเสรีเสเบนรุ่งสว่าง
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอ บารมี
ปะทะลิเกรวมดาวตะพานหิน สามสิบ ธันวาคม หกสาม พบกับบุญตาเมืองใหม่
น้องเป็นคนดีที่อ้ายบ่ฮัก น่าน้อยใจนัก หาก
ปะทะลิเกคณะรวมดาวตะพานหิน สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม พบกับมนมาลัยแมนปะทะลิเกคณะปาลัดดารวมดาว
แม่แต่งตัวแม่แต่งแต้ม มองดูที่แก่
หนึ่งมกราคม หกสี่ พบกับดำรงวงทอง
พี่เอาหัวใจ มาให้พิจารณา
ปะทะลิเกคณะปาลัดดารวมดาว สอง มกราคม หกสี่ พบกับลูกน้ำอาสยาม
ถ้าคำว่าเหงามันฆ่าคนได้ ฉันคงตายนานแล้ว
ปะทะลิเกคณะปาลัดดารวมดาวทุกคืนชมการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งโดยทีมงานอาจารย์อำพลวิเศษชัยศรีร่วมจองเป็นเจ้าภาพมีตัดหวายได้ที่พระครูประพัฒน์สิทธิคุณเจ้าคณะตำบลปลักแรดเจ้าอาวาสวัดหล่ายโพธิ์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ร่วมเป็นเจ้าภาพบวชนาคหมู่โรงทานร้านค้าติดต่อสอบถามได้ที่ผู้ใหญ่มานะพันมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด เลขานุการบุญชวนคล้ายทอง ศูนย์ แปด สี่ หก สอง สาม หก ศูนย์ หก หก รองนายกเล็กมาขาว รองนายกประทีปสิงห์หล่อ งานนี้เจ้าคณะตำบลปลักแรดเจ้าอาวาสวัดหล่ายโพธิ์พร้อมคณะผู้บริหารและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงระมานกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการวัดและชาวบ้านร่วมกันจัดงานมหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงานเปิดจองร้านค้า ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ติดต่อสอบถาม ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หนึ่ง แปด หก งานนี้ทางวัดจัดเอง
เตือนใจไว้ทุกคนสร้างกุศลยังไม่สายทำบุญแล้วโอ้สบายทั้งหญิงชายขอเชิญชวน